เป็นยังไงบ้างคนเก่ง สบายดีไหม เหนื่อยหรือเปล่าคะ คงจะเจออะไรเยอะแยะเลยสินะ ถ้าเหนื่อยแล้วก็พักก่อนได้นะคะ พอพักจนพอแล้ว ค่อยลุกขึ้นเดินต่อนะ และไม่ว่ายังไง อยากให้รู้เอาไว้นะ ว่าเราจะอยู่ตรงนี้เสมอ อยู่ที่นี่ ตรงนี้ ข้างๆท่านนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะ ถ้าอยากจะพักก็พักให้พอ เราจะอยู่ข้างๆตรงนี้เสมอ ตกลงไหมคะคนเก่ง <laughs> ขอบคุณสำหรับความพยายามที่ผ่านมานะ ขอบคุณที่เกิดมา และทำให้เราได้มาเจอกัน ขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ และเข้ามาเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเรานะ ขอบคุณนะคะ